คือแผน แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วเหรอ พลัง วาร์ป ติ้ง เออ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  ก็เจอวะยังไงต่อดีครับ หาตัวมันให้เจออุ้ยสไลด์ไม่ม้วนสไลด์ไม่ม้วนนี่มันสไลด์ไม่อะไรโอ้กูมาพิมพ์ผิดละ อยากเจ้า อย่างเจ้ามาสเตอร์ลูกลูกใครสามารถลด สู้ได้บ้างครับ เออ ไม่รู้ ฉันกลับมาแล้วแต่ฉันจะช่วยคุณสู้ เฮ้ยไม่ต้องช่วยหรอกเห็นไหมเมื่อกี้กูตายแล้วกูวับ เออ จริงดิฉันได้รับข้าวข่าวมาว่าลูกของคุณอันดับสามได้ลาออกแล้วเหรอถ้ามาเจอคลิปนี้เออไม่ใช่ ชาโด โชว่า โชว่าตอนนี้มีเพียงพวกเราสองคนกับคุณ แต่ยังเหลือชาย แต่ยังเหลือ ชายชายชายสีดำ เออ <coughs> ตอนนี้ลูกชายที่เก่งที่สุดของคุณเหลือเพียงผมและเด็กชายที่ ที่ดำครับอืมคนนึงเหรอแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะตอนนั้นอะ งั้นเหรอ โอเค บุกฐานเจ้าหัวแดงเลย คนที่จะต่อกรกับมาสเตอร์สามารถมีคุณคนเดียวได้ครับ แล้วตอนนี้คุณพอรู้ไหมว่าเจ้ามาสเตอร์อยู่ที่ไหน ขอความหวังครับมันมีอะไรหรอก เขาบอกเส้นทางมันก็ตามมา เขาบอกเขาจะบอกเส้นทางว่าตามมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุกบุกบุกถามมันถามมัน เจอแล้วแกอยู่ที่ไหน มาสเตอร์ฉันมาหาแล้วจ้า เออมันอยู่ที่ไหนวะ เฮ้ยมาสเตอร์ฉันบุกไปถึงทางลับแกเลย เข้าไป ไปอึ๊บปัง มีเพียงหนึ่งเดียวที่จะเข้าไปได้ รู้ไหมว่าอะไร เบอร์ว่าอะไร นี่คือเคล็ดลับในการเข้าบ้าน ตอนที่มีอะไรล็อกอยู่ นั่นก็คือเตียงนอนไงล่ะ ใช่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  เข้ามาแล้ว อ้าว นี่เข้ามาแล้ว นี่กูเข้ามาแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนวะ กูโดนแบน